สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้องครับไอ้ก้อน
สวัสดีครับ
วันนี้พาพี่น้องเขาป่าทามเด้อครับวันนี้มาเลาะเบิ่งสุย่างแหละพี่น้องมาสำรวจป่าเนาะมาเบิ่งเห็ดตับเต่าแต่ว่าจักมันสิออกบ่ออกดอกพี่น้อง เพิ่งเขามาดินก็แห้งๆแรงๆเนาะ
หน่อไม้อย่างเดียวมาก
อ๋อแต่ว่ามาขอหน่อไม้ก่อน
นี่นี่ฟังเลยหนู
มาขอหน่อไม้เอาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง
โน่นโน่น
อ่ะ
ผมมาบนนี้นู่นด้วยจ้ะ
เตรียมกับบ่ได้เอามานำครับมาไกลนะพี่น้อง
โอ้นู่น นั่น
เอาเอามาเลยอ้ายเอาได้บ่
ได้อยู่
วันนี้มาป่าไกลบ้านนะครับ
อืม อืม หนังมามเลย
อืมมาแล้วมาหน่อไม้แล้ว
งามโอ้ งามพักใช่ไหม
มาสูตรอ้าย
อืม
เมื่อกี้ไปมุดป่าท่ามมากครับพี่น้อง
เป็นเป็นต้นเลย
ฮะ บอกว่าขี่มดเอ้ยบอกว่า
ต้นไหนจ้ะ
ป้าบอกว่า
ไปดูข้าว
เมื่อกี้ไปมุดป่าท่ามมาพอคุณตามาหาเห็ดด้วยกันครับบ่ได้พอดอกพี่น้อง แหงแหงแรงแรงเนาะ โซนนั้นทางเห็ดเผิงท่ามที่ว่ามันเคยเกิดนะพี่น้องเขาเจ้าเผาป่า มันนี่ก็แห้งแห้งนี่โซนนี้ไข่เนี่ย เขียวเขียวเนี่ยก็สิพาพี่น้องไปแวะเบิ่งหน่อไม้เด้อบัดทีนี้พุ่นน่ะก็อภัยเต็มเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ
มีอยู่กันนี่นี่มี
อืม
หนึ่ง สองสาม
สามยอดอ้อมกอครับพี่น้อง
สามยอด อืม
อยู่ข้างล่างนะ มีใต้ดิน
นั่น
มีอ๋อข้างล่างแก่แล้ว
แก่แล้ว
อืม
ข้างล่างแก่ขึ้นอีก งามงาม อืมงามงาม นอกจากตอน
อืม
นี่ อืม อืม
หน่อขาว
อืมมันออกจากตอน
อืม ตัดลงด้านบน
โอ้มันแข็งเนี่ย
อืมตัดตัดตัดตรงด้านนี้
เนี่ย
อืมตัดฉลับลงมา
โอ้แข็ง
ยุงหลายหลายพี่น้อง
อืม
มีแต่ยุงลายพร้อมดิ บินว่อนเลย
อืมกำลังกิน
โอ้ ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง
อืมอ๋อไม่ออกจากตอนนี้
เอาไหมไอ้ เอาไหม
ไหน
เอานี่ดิ
อ๋อนี่ไม่ แหม
ไก่แห้ง
ไม่เมน
ไก่แห้งโพดได้บ่เห็น
อืม อืม เป็นแพ็คงาม
พอได้ต้มแจ่วพี่น้องอยู่ไก่แห้งหลายกันเนี่ยบ่เห็นไอ้ก่อน เต้าไอ้เต้า
นั่นน่ะ
ก่อน เนาะ
โอ้ ไม่เมน
ยังผ่านนะเจ้า
โอ้
อยู่ไก่แห้งกับบ่เห็นอยู่ไก่แห้งกับตาลาย
อืม อะไร
มาดูถึงบ้าง
หน่อยิ้มงามๆเลยโอ้โห ปับปับปับ ข้าวถึงคุณ
แสะดินออกเรื่อยๆ
อืม อืม งามๆเลย
มีดเก็บเห็ด
อืม อันนี้เอาหนูตรงนอก
บ่
ก็ไปแล้ว
มันจะออกจากตอนนั้นแหละ
อืมอืมนั่น
ตัดเลย ตามลงอีกไหม
อืมแกงไง
เออ
อืมแกงไง
อืม
อืมแกงไง
อืม
นี่ตรงเนี้ย โอ้ งามงาม
อืม
อืม
ยังไง
มันออกจากอันนี้ อันที่ตัดไปแล้วนี่มันออกจากอันเดิม
อืม
นั่น เก่ง เออ เห็นไหมที่โดยที่โดย
นี่บ่
นั่นที่โดยที่โดย นั่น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 นอน เห็นไหม
ใช่
นี่
อ๋อ
นี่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 
อยู่ในในผมครับ ไปย่างนำหามีดก่อนพี่น้องสาวรัดเพิ่นเฮ็ดมีดเสียอีกแล้ว <laughs> ทีมงานบ่าวต้นบ่าวกวนบ่าวต้นแต่สิมีดหาย มีดหายอิหยังเนี่ยก็เสียมหายลืมกระต่า <laughs> กระต่าขวม <laughs> เจอแล
เจอ้แล้วเขาจะว่าเป็นคนมักยางหมองหกหก
ว อืม อืมทีมงานบ่าวต้นบ่าวกวน นี่ตั้งแต่บ่ค่อยสมประกอบ
อะไรเก็บมี
<laughs> แล้วก็อันนั้นหายอันนี้หาย
ไม่ยังผูก ยังผูกเชือกใช้หูกับก้าวเลยพี่น้อง
มาสาวรัดบ้านนาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอปลามากก็แยกกันหาโดดพี่น้อง
ไม่พอกันกับข้ามานำหามีดรถพี่น้องเอ้ย
ไปไปลุยหาหน่อไม้เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ออกนะแห้งแห้ง ก่อนนะเบิ่งกอพี่ก่อน
ว้าว ว้าวอลังการแท้
อืม สวย
สองกองเอ้ยสองกอนะสองหนองงามๆเลยพี่น้อง
ปะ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 
ยอดหนึ่ง
ตาขึ้นไป
มาด้านเทียนสันบ่ยัน
นี่ต้องกัน
เออกันนั่นจังหวะนั่นแหละ
อืม อ๋อ
บังไฟ
งาม
ยังอีกโน่นนึงครับ
ดูดิ
ออกแม่ดุกดิก
อืม
หาหมองนอนเป็น
เด็กกิน
มัน
ห้อง
ไม่คอยหาที่ละ
ไปอาบน้ำไหนดู
โอ้ไปเล่นน้ำมาแต่ทางไหนไปเล่นน้ำมูนมากพอดี
ถอยก่อน โอ้ยขุด
ดุกดิก
นุยนุยนุยใส่ก้อนนุยนุยใส่
อีก ขุดกอดอีกปะนี่เอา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 
เอ็นมานี่เลยนี่หน่อไม้
เบิ้งเบิ้งอย่าบอกเบิ้ง
เอาเอากัน
เอา ลงเลิกๆเนี่ยเด้อไอ้ลงเลิกๆเลยเห็นบ่เห็นหมองอันขอมันบ่
นั่น อันนี้มันโค้งต่างนู้นเลย
อืม
อืม
เออ ทั่วนะ
อือหือ
แต่ละบ่เห็นแต่หมา
งาม เฮียนจะมา ช่วย
อืม
กำลังมีด้วย
ดึกมันก็หาหม้องนอนมันร้อน อากาศร้อนอ้าวครับ
อืมงามงาม
นอดินครับพี่น้องกำลังโผล่ขึ้นมาน้อยหนึ่งเนาะ น้องแนมเห็นไปน้อนะครับเนาะ นี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่นะห้อยห้อยคนซับแล้วครับนี่ อันนี้เป็นเกิดน้ำกลนครับนี่ อ๋อ มาอ้ายมาเอานอดินอ้าย นอดินนอดิน เห็นไปอ้าย
อืมมันยุ่งแต่เลย
บ่ได้เอาเสียมมาก็สิลำบากแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเรามาทางไกล
อืม อืม
เสียมมันก็สิแบบว่าดวงใหญ่ๆเนาะ พกยากเพราะว่าตั้งใจมาหาเห็ด <laughs> ตั้งใจมาเบิ่งเห็ดตับเต่าครับ ไป
อะไรนะ
เห็นทางออกไป
อืม
เห็นทางที่มันออกมาไป เห็นที่มันโค้งๆออกมาหรือยัง
อืมคงแต่ง
อ๋อต้องหาตรงโค้งให้เจอก่อน
คงแต่ง อืมถึงนี่เก่งแล้ว
เออ เออตัดเลยงั้น
อืม โอ้เก่ง อืมอืม
อืม
งามงาม
หน่อบ่ใหญ่แต่สิหน่อใหญ่
อืม โอ้ต้องเตานะ
อืม
อืม
อันแรกเห็นเต่าเดียว
อืม
เห็นเต่า
ก็
อืมข้างบน
เตาล่าง
มันแต่อ่อนนะเต่าหลัง
อืมอ่อนเลย จับถึงชุบ
อืม
อืม
โอ้หาจัวแล้วตัว
งาม
ปิดแผลน้ำเนี่ย นี่ฟังมา เออฟังมันนี่บ่ ปกติจะออกสองสามฟัง
อืมไม่
ไม่มีเนี่ยกันนะ
เลย
ก้อนขี้ฟ้าดำปีมาแต่ละพี่น้อง ก้อนเมฆดำๆมาแล้วพากันออกจากป่าแล้วเด้อครับ นี่ครับหม่องที่บ่าวต้นเคยมาหาเนาะ ปีนี้ผลปรากฏว่าเขาเจ้าเผาพี่น้องมื้อนี้ แห้งแห้ง เห็ดบ่ออกเลยพี่น้อง พ่อคุณตาบ่ได้พอดอกพี่น้อง คุณตาก็กลับแล้วล่ะคุณตาว่า มาเลาะให้กันพี่น้องต่างคนต่างมาเลาะเพราะว่าบ้าวต้นก็บ่ได้มาโดนเนาะว่าบ่ฮู้ว่า อันมันแห้งมันแล้งส่ำใดนั่นนะก็เลยมาเลาะเบิ่งนะครับ ออกมาหอดรถแล้วครับนี่ หน่อไม้เรา
จริงงามๆนะ
แต่งามๆหน่อต้มทั้งนั้นแหละพี่น้อง ของสาดัดแล้วก็ได้ อันนี้หน่อ หน่อต้มก็ได้ หน่อต้มเอาไว้แต่นี่ก็ได้ไอ้ เนี่ยในคอเนี่ยจะอ่อนๆเลยไอ้เห็นไหม เขียวๆมีเนื้อนั่นนี่ จะมีเขียวๆในนี่อยู่ ถ้าแม่นหนาฝนแบบฝนตกดีๆนะออกหลายรอฝนอีกจักหน่อยก่อน ตรงโซนนี่เป็นแห้งครับโพดพี่น้อง ขนาด เห็ดตับเต่ายังบ่ทันเห็นอยู่ อันนี้แก่แห้งโพดบันไดของ
พูดต้นมดตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย
ฮะ
มดดำตัวใหญ่
อ๋อหมดดินไฟ
อืม
มาถือกันนะครับข่อย
อืมตัวใหญ่
เออ ไปแพ้แพ้แล้วถือปุ๊บเนี่ยโอ้ยจะว่าสิเศร้าปวดเป็นอาทิตย์คนนี้
โอ้ยหนออืม
ดูหน่อด้วยกันครับนี่ มาสนใจด้วยกัน นี่ โอ้ได้หลายเป็นนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้พี่น้อง มาแบบฟุกๆเนาะเพราะว่าเขามาหา เขามาหาเห็ด <laughs> เขามาหาเห็ดตับเต่า มันนี้มันบ่มีก็เลยอัน
เขาหน่อไม้
แวะหาหน่อไม้ต่อเผื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ
เขาหน่อไม้จะได้หน่อไม้
แล้วเป็นการเสียเที่ยว ถ้าก็ได้ไม่กินก็ไปกินบ้านอยู่มันว่าก็ได้ อันนี้ก็บ่ได้ขอแก่อันนี้ก็อ่อน
แห้งค่ะ แห้งมากมาก ไทยยังมีต้นเขียวอยู่ ดูสิ สีเงาขาดลาดเลย
ได้ สวยงามบ่ อาต้นบากรสลัดบานหน้า มันนี่แย่แล้วก็มาผู้เดียวเนาะแฟนเป็นไปกรีดยางนะพี่น้อง เนี่ย
ลุยปลาปูเรียกับพี่น้องมาเนี่ย
ไปปลาผู้เดียว
แล
ได้อยู่ดอก้
วก็จะผู้เดียวไปเรื่อยๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับมาต้นมะกรสลัดมานั่งกับสิกลับแล้วเพราะบ้าน ฝ่าห่วงมาแต่ทางคุณพี่น้องขี้ฝ่าดำๆเมียน
เขียวมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเมียบ่ทัน
เพราะว่าเคยเคยเจออยู่เนาะไอ้งวดก่อนไหมที่เฮามาไหมเขียวมาแป๊บเดียว
ที่ว่าได้ยินเสียงน่ะบ่
เมียนได้ยินเสียง
ไอ้คอดมาใช่ฝนไหมติมาฮอดเหรอ
เมียน ปีที่แล้วนั่นแหละได้ใช่ฝนไหมเพิ่นว่ามาแป๊บเดียวเห็นตาลหึมหึมหึมออกป่ากับว่าท่านพี่น้องมันทางออกป่ามีตั้งแต่ถนนทางขี้ดินเหนียวไหม
เออ เละ
<laughs> เละกะเละแต่ว่าสิฮอดเฮียนขอรอว่าเพิ่นมาเดี๋ยวเดียวพอเลยน้องขอรอว่าเอาไว้ซ้ำนี้ล่ะครับขอพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ